ทำไมกูล้างแค้นมันแล้วกูไม่รู้สึกดีเลยวะ หรือกูต้องทำให้ชีวิตมันพังแบบที่ท่านฤทธาบอก
ทำลายชีวิตคนอื่นมันจะมีความสุขได้ไงวะ
ก็ สะใจไง
บางคน มันต้องทำความเร็วเพราะมันไม่มีทางเลือก แต่มึงยังมีทางเลือกนะเว้ย ถ้ามึงทำแล้วมึงไม่มีความสุขมึงก็หยุดเถอะ
มึงเป็นไรเนี่ย เมาไง
เอา กูแค่ ไม่อยากให้มึงหาเรื่องใส่ตัว
มึงหมายความว่าไงวะ
มึงดูแลตัวเองดีๆก็แล้วกัน
เธอคือคนที่ใช่หรือเปล่า เป็นคำถามที่ถามเท่าไรก็ยิ่งค้างคาแต่จะใช้เหตุผลเพื่อหาคำตอบเรื่อยมา ก็ยังไม่แน่ใจแต่เธอและฉันก็คิด